ผู้ชายคนนี้เคยรวย แต่ว่าต้องมาสิ้นเนื้อประดาตัวในปี 2540 เหตุจากเศรษฐกิจล้มช่วงต้มยำกุ้ง แต่เขาไม่ยอมแพ้ แม้เหลือเงินติดตัวเพียงแค่ 7 บาท
อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับเปิดข่าวมาเช้าวันนี้นะครับข่าวเศรษฐกิจหุ้นก็ตกทองก็ตกนะครับหลายคนเริ่มนึกไปถึงภาพเมื่อปี 40 ที่ตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนนะครับเจอวิกฤตอย่างหนักวันนี้คุยกับหนึ่งในคนที่เจอวิกฤตในช่วงนั้นแต่ว่าผ่านพ้นมาจนถึงวันนี้เริ่มต้นตัวเองนะครับแล้วก็ทำธุรกิจใหม่คุยกับคุณดิศร มาริษชัยนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
คุณ
ครับส
ะ
ดิศรตอนนี้นี่เป็นเจ้าของร้านขนมเปี๊ยะแม่เอยนะนี่ตอนนี้เรามี
วัสดีครับ ครับ
สินค้ามากมาย
ของตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นหนึ่งในขนมเปี๊ยะที่ตอนนี้เนี่ยคนรู้จักแล้วก็ชื่อดังนะครับแต่ว่าย้อนไปเมื่อปี
ค่ะ อืม
2540 ก่อนหน้านั้นเนี่ยทำธุรกิจอะไรนะครับตามข่าวบอกว่ารวยมาก
โอ้ไม่ได้รวยมากแล้วนะฮะ ไม่ได้ถึงกับเป็นเศรษฐีหรืออะไรแล้วก็เราเป็นคนชั้นกลางคนหนึ่งนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ที่ช่วงนั้นผมอายุ20กว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนที่ได้รับอานิสงส์ของคำว่า
อืม
ใช้เงินมือเติบ
อืม
กินข้าวภัตตาคาร
ค่ะ
ใช้รถยุโรปนะครับผมถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ถือว่าเป็นคนที่ ความ สนใจนับถือแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนดีกว่า
อืมค่ะ เพราะตอนนั้นเพิ่งอายุ20กว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จเร็วนะคะ
ฮะ ใช่ ครับครับครับผมฮะ
ครับตอนนั้นเนี่ยทำธุรกิจด้านไหนบ้างนะครับ
อืม
ในช่วงนั้นผมหลังจากเรียนจบมาผมเคยอยู่ใน วงการโฆษณานะฮะถ่ายรูปโฆษณาอะไรต่างๆแล้วก็ไปเป็นมัคคุเทศก์แล้วก็เปิดบริษัททัวร์แล้วก็มาเป็นขายวัสดุก่อสร้างแล้วก็มา
ค่ะ
ทำ คาราโอเกะแบบเยอะแยะเลยทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
เราจับต้องได้ผลความสำเร็จ
ค่ะ
ซื้อดอลลาร์ก็ดีเว้ยซื้อเขาคือเล่นหุ้นไม่เป็นนะฮะเขา
อืม ค่ะ
อืม
บอกว่าอยากจะชวนไปเล่นหุ้นโอเคเห็นเขาตกงานแล้วก็ไปทำงานตลาดหลักทรัพย์แล้วให้เราไปซื้อ
อืม
เราก็ซื้อแล้วก็หุ้นก็ดีฮะเราก็ไม่ได้สนใจอะไรมากกว่าว่ามันดีว่าจับนู่นจับนี่ก็ได้เงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เป็นผลประโยชน์ที่ได้มานะฮะไม่นึกว่า
อืม อืม
ช่วงเวลาที่ อดีตคือคุณซัดดัม
ค่ะ
บุก ปุ๊บเท่านั้นแหละครับ
อืม
มันก็เริ่มจากมีผลกระทบในเรื่องของหุ้นค่อยตกค่อยตกนะฮะจนกระทั่งเรามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยมาก
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ตรงนั้นมาเนี่ยจุดเปลี่ยนมันก็เกิดขึ้น
ครับ
พอเกิดขึ้นจนถึง ยุคของปี 40 เป็นยุคของก็เรียกว่าข้าวแพงหายากแม้แต่การจะหาเงินหรืออะไรเนี่ยข้าว
อืม
มันก็ทำให้เราเกิดปัญหาสะดุดไปหมดนะฮะ
ครับครับ
มันเริ่มก่อตั้งแต่ปี 38 ว่าเฮ้ย มีเช็คนะแต่ไม่มี
ค่ะ
อืม
คน
อืม
พอเริ่ม 40 เฮ้ยทั้งคนทั้งเช็คมันหายไปแล้ว
ค่ะ
สั่งสินค้าไปสั่งอะไรไปมันกองอยู่ที่ไซต์พอเราไปตรวจปุ๊บ
อืม
อืม
อ้าวทั้งสินค้าทั้งอะไรมันขนหนีไปหมดแล้วแต่ว่าเราเนี่ย
อืม
จะต้องจ่าย
ค่ะ
เพราะว่าสินค้าถูกสั่งไปอยู่ในไซต์งานหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วจะทำยังไงอ่ะ
ครับ
อืม
เราก็ติดภาระหนี้ผูกพัน
อืม
ค่ะ
ครับก็เป็นช่วงที่
นะฮะไม่ใช่งบผูกพันเลย
อืม
เป็นหนี้ผูก
เออ
<chuckles>
พันทั้งหมดเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำยังไง
เป็นจุดที่ เปลี่ยนผันเหมือนกันตอนนั้น
อืม
เปลี่ยนไม่ทันนะฮะ
อืม
ค่ะ
อืมครับ
เพราะว่ายังไงเนี่ยเจ้าหนี้ก็ต้องทวงเราธนาคารที่เราเคยมีเครดิตมีอะไรต่างๆปุ๊บเขาก็โยกเราทั้งหมดเลย
ครับ
อืม
เผลอๆเอาให้บัญชีนี้เราถูกปิดไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ทั้งที่เราไม่ได้ยกเลิกคือตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าถูกมัดมือในลักษณะของNPL
ครับ
ไปว่าเราเนี่ยเป็นผู้
ค่ะ
ไร้ญาติขาดมิตรไป
อืม
อืม
มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าเราจะทำยังไง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรากำลังเจอวิกฤตนั้นหรือเปล่าก็ขอให้มันไม่เกิดขึ้นกันแล้วกัน
ก็ขอเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ไม่เกิดขึ้นกับใคร
คุณดิศรอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจุดที่ต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จุดที่ต่ำที่สุดในชีวิตของผมในวันนั้นเนี่ยนะฮะอันที่หนึ่งต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าผมอยู่ในฐานะของคนชั้นกลาง
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาเรา ส่งเสียเรียนหนังสือส่ง ควายตัวน้อยๆ <laughs> ไปเรียนที่ฝรั่งเศส
ค่ะ
ครับ
หลังจากกลับมาเราก็เรามีความรู้เรามีความสามารถอะไรต่างๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผมเหลือเงิน7บาทในกระเป๋า
หลังจากผ่านพ้น
ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือ 7 บาท
ทั้งเนื้อทั้งตัว
ทุกอย่าง
นะคะ
เหลือเงิน7 บาทผม
อืม
โอ้โฮ
ไปทวงเงินเพื่อนบอกเฮ้ย เนี่ยคุณติดผมเนี่ย รู้สึกจะ 5,000 กว่าบาทเอง
ค่ะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะได้เงินตรงนั้นเนี่ยเพื่อมาใช้จ่ายในครอบครัวเพราะผมเพิ่งจะมีครอบครัวใช่ไหม
อืม
เฮ้ย เราเคยลั่นวาจาว่าจะเลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีอะไรต่างๆเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ว่าเงินค่าขาดมืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอไปพูดเขาก็อย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย
อืม
ขอพูดภาษาเพื่อนนะเฮ้ยกูขอมึง500อ่ะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ซื้อนมให้ลูกกินซื้อให้หลานกินได้ไหม
ค่ะ อ๋อ
อย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกเฮ้ยไม่เป็นไร
อืม
500กูหาได้
ค่ะจากที่เราเป็นเจ้าหนี้กลายเป็นว่าเราต้องไปขอยืมเงินลูกหนี้
นะ ครับ ขอเลยฮะแล้ว
อืม
เออ
เงินบอกเฮ้ยไม่เป็นไรคือผมเป็นคนรู้สึกว่าเฮ้ยเงิน500เองอะ
ค่ะ
ครับ
สมัยที่เราเที่ยวด้วยกันเรามีด้วยกันบอกเฮ้ยเอาไปก่อนเดี๋ยวเองมีกันคืน
สบายๆอืม
สบายสบายแต่วันนี้เราเหมือนกับว่าให้ปากหน้าบอกงั้นไม่
อืม
อืม
เป็นไร
อืมอีกหนึ่ง
ผมก็เดินกลับมาพอจะขากลับปุ๊บนึกขึ้นมาได้
ครับ
ค่ะ
ต้องขึ้นรถ บอกเอ้า ตะกี้ขอมันสัก100ก็ยังดีวะ
ไม่มีค่ารถ
ล้วงมาในกระเป๋าอ่ะ
ก็ยังมีอยู่ 7
ค่ะ
เอ้ย
บาทอยู่ครับตอนนั้น
อืม
ล้วงในกระเป๋าอ้าว คือรถเมล์สมัยนั้น จำได้ว่าสีฟ้าเนี่ยหรือสีน้ำเงินเนี่ย
ค่ะ
ครับ
5 บาทผมจะเหลือ2 บาท
อืม
ถ้าขึ้นปอสาย8จากหน้าแอมบาสเดอร์นั้นนะ
ค่ะ
เฮ้ยแม่ง8 บาทอ่ะ
โอ้ไม่พออีก
อืม
ไม่พอ1 บาทก็เหลือ2
อืม
บาทจะทำยังไงผมก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยจนถึงมาบุญครองมองเข้าไปในร้านที่มันเป็นเบเกอรี่
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เหงื่อแตกซกๆร้านเนี่ยข้าเคยกิน
ค่ะ
ครับ
อืม
มองเข้าไปในร้านกาแฟที่มันเป็น pot ที่แบบต้มร้านนี้ข้าก็เคยกิน
ค่ะ โอ้มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากเลยนะ
มันเป็นความรู้สึกว่าข้าอยากอะข้าหิวโหยอะแต่ว่า
อืม ค่ะ
วันนี้ข้าสัมผัสมันไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็
ค่ะ
ร้อนว่ะ
อืม
เหนื่อย
อืม
หิว เดินเข้าไปในห้องน้ำล้างหน้าล้างตาสมัยนั้นโชคดีมากเลยมาคลองไม่เก็บตังค์ฮะ
ค่ะ อ๋อค่าห้องน้ำยังไม่เก็บสมัยนั้น
ครับ
เข้าไปก็เอาละ สมัยนึกถึงสมัยที่เราเป็นนักเรียนก็น้ำดื่มได้แล้วก็ดื่มดื่มจนแบบชุ่มใจอะ
ค่ะ
แล้วก็เดินไปเดินไปเรื่อยๆผมก็เจอร้านหนังสือ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกจะอยู่ชั้น5เนี่ยฮะ
ค่ะ
ผมก็เปิดดูเปิดดูแล้ว ก็ได้ตรงนี้เราจดสูตรมาเพราะว่า
ค่ะ
พอจดสูตรมาอะไรต่างๆปุ๊บผมเริ่มที่จะท
อืม
อืม
ำเป็น สมัยเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราเคยทำเม็ดขนุนขายเราเคยทำฝอยทองขาย
ค่ะ
ครับ
อืม
นะฮะตามร้านอาหารอะไรต่างๆฉะนั้นการกวนไส้เนี่ยทำเม็ดขนุนเนี่ยคงไม่ยาก
ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะเราก็เริ่มลงไปช่วยก็ทำอะไรต่างๆเนี่ยก็
ฮะ
สิ่งที่เกิดขึ้น
กลายเป็น
กลายเป็นขนมแม่เอย
ขนมเปี๊ยะแม่เอยทุกวันนี้
อืม
จากการต่อสู้
ค่ะ
ตรงนั้นขึ้น
อืม
จากวันนั้นที่ตัดสินใจว่าเดินไม่ยอมขึ้นรถเมล์จนกระทั่งมาเจอ
มา ครับครับ
คู่มือนี้แต่ว่าจะให้ซื้อคู่มือกลับบ้านก็เงินไม่พออีกต้องจดจำมา
ฮะ แหมคือรถเมล์ยังไม่พอเลยซื้อคุ้ม
ค่ะ อืม
<laughs> เล่มละ100 กว่าบาทยิ่งลำบากฮะฮะ
<laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
ฮะตรง
เออจดจำมาจนเป็นเริ่มธุรกิจอันนี้นะครับวันนี้เนี่ยทำอะไรเราบ้างนะครับเริ่มต้นจากขนมเปี๊ยะใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ขนมเปี๊ยะที่มีวาไรตี้มากที่สุดในประเทศไทยที่เราผลิตเองนะฮะโดยไม่ใช่มี
ค่ะ
flavor นะครับไม่มีใช้กลิ่นอย่างอื่น
ค่ะ อืม
อืม
ก็เริ่มจากขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่
ค่ะ
แล้วก็เผือกทุเรียนใบเตยช็อกโกแลตปลาทูน่าชาเขียวงาดำลำไยลิ้นจี่
อ๋อ โอ้โหสารพัดเลย
สตรอเบอรี่
ค่ะ
ทุเรียนโอ้เยอะแยะเลยฮะ
เยอะมากหลากหลายมาก
อัลมอนด์หรืออะไรต่างๆครับผมฮะฮะ
อืม วันนี้ให้ดูนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้
อ่า
สมัยก่อนเนี่ยเราจะใส่แค่9ลูกแม่เอย
นี่
ค่ะ
เป็นผู้ develop ให้เป็นขนมเปี๊ยะ10ลูกแล้วมีหลากรส
อืมอ๋อนี่เป็นแบบว่าสองแถวแถวละห้าอย่างนี้10 ลูก
แล้วขนมเปี๊ยะแม่เอยเนี่ยจะห้ามแลบลิ้น
ค่ะทำไมคะ
ทุกเม็ดจะต้องกลม
อ๋อ
ถ้าแบบอบแล้วมีการแตกเติกนี่เคลียร์ออกหมด
แตก
อ
ค่ะเออที่เราเห็นเนาะ
เราต้อง control
ืม
ไม่มีรอยแตกเลย
ครับ
ฮะ
ครับ
แล้วพอขนมเปี๊ยะจากรูปกลมๆเราก็มาทำเป็นขนมเปี๊ยะรูปการ์ตูน
ค่ะ เอออันนี้น่ารักมากเลยไม่กล้า
น่ารัก
อืม
ทานเลย นี
นี่ฮะ
อ๋อ
่ เป็นสารพัดสัตว์
ตอนนี้ก็ส่งจีนส่งต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ
นี่นี่ นี่นะครับ
มีกุ๊กไก่มีกระต่าย
เนี่ย ไม่ใช่กระต่ายเพราะเด็กเขาเห็นนะฮะ
ค่ะ
โปเกมอน
อ๋อเหมือนโปเกมอนเด็กเขาจะเข้าใจว่าเป็นโปเกมอน
แต่เด็กยังไม่รู้เลยฮะเราขายรูปทรง
เออเออ
<laughs> ค่ะนี่นะคะน่ารักมากเลย
เราขายรูปทรงนะฮะ
นี่คือ
อืม
ตัวเนี้ย
กระต่ายหรือโปเกมอนของเด็กๆ
ครับผม
ครับ
อืม
ทุกวันนี้นี่ขนมเปี๊ยะกลับมามีสาขามียังไงบ้างครับเนี่ย
เนี่ย ตอนนี้เราขายในห้างต่างๆทั่วไปอะนะฮะแล้วเรา
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะ มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยขนมแม่เอยก็ยังอยู่ในเชลฟ์ต่างๆแต่เราขาดหน้าร้านนะฮะหลังจากรายการนี้คงจะต้องติดต่อมาว่าเรามีอะไรบ้างก็อยู่แถวนครชัยศรี
ค่ะ อืม ค่ะ
กำลัง
อืม
อืม
ตกแต่งหน้าร้านเลยนะฮะ
ใกล้ๆกรุงเทพ
สามารถซื้อจะเป็นตัวแทนจำหน่ายซื้ออะไรต่างๆได้แล้วเราก็ส่งออก
ค่ะ
ทั้งหลายประเทศแล้วก็
อืม
เราก็ผลิตไส้ขนมส่งให้ญี่ปุ่นส่งให้กับเพิ่งกลับมาจาก เฉพาะรายการนี้เลยนะฮะบินกลับมาจากพนมเปญเพื่อมาออกรายการเนี่ย
ค่ะค่ะ โอ
อื้ ม
ขอบพระคุณมากค่ะ
ก็เราบินมาแล้วก็เราไปขายไส้ขนมเราไปสอน อาชีพให้เขาแล้วเราก็ขายไส้ขนมให้เขาผลิตไดฟุกุผลิตขนมเปี๊ยะ
อืม ค่ะ อืม
กะหรี่ปั๊บผลิตอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วก็
อืม
develop ไส้ของเรา
ค่ะ
แล้วก็เราเป็นผู้ผลิตเนี่ยครับข้าวต้มมัด น่า
ครับ
นี่เออแพ็กเก
รักมาก เก็บได้ 1 ปี
อืม
จแกะเก๋มากค่ะ
นะฮะเพิ่งส่งไปอังกฤษเมื่อเอาวันนี้ลงตู้ไปอังกฤษ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ไปหลายประเทศนะฮะ
ครับ
เรามีข้าวเหนียวเปียกลำไยแกงบวชทุกชนิด
มีทุกอย่างเลยอืม
มีทุกอย่างอันนี้คืออะไรเอ่ยเนี่ย วันนี้เรามีแกงบวชเผือกแหมถ้ามีชามนี้แกะให้ทานเลย
ค่ะ
อ๋อแหมอ้าว
เอออันนี้แบบว่าใส่ซองมาแล้วก็แบบแกะ
นะฮ
อืม
รับประทานได้เลยคือจากวันนั้นที่เราแค่มีความรู้สึกว่าจะทำขนมเปี๊ยะเพื่อประทังชีวิตเรากลับมามันกลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่โตมากๆอืม
ะ ครับผม สิ่งหนึ่งที่เราผลิตทุกวันนี้นี่ เราพยายามที่จะ แจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันนี้เนี่ยขนมไทย
ค่ะ
นะฮะ อยากให้ทางภาครัฐส่งเสริมนะฮะว่าครัวไทยสู่ครัวโลกนั้น
ค่ะ อืม
อย่าลืมในลักษณะของ culture วัฒนธรรมไทยถ้าเราขายแต่ต้มยำกุ้งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
มันก็จะกลายเป็น ซุปเดียวในโลกที่คุณทานได้แต่เรา
อืมอืม ค่ะ
มีขนมไทยมีอาหารไทยต่างๆเนี่ยเราไม่ได้ไปบอกว่าเฮ้ยคุณกินแต่กิมจิคุณไปแล้วกินแต่ซูชิ
อืม ค่ะ
ขอโทษครับผมอยากจะเปิดแฟรนไชส์ว่าไทยชิละ
อืม
อืม
เราน่าจะมีอะไรที่มัน
ครับ
develop สินค้า
ค่ะ
ให้กับเขาได้ว่าเรามีอะไรบ้างฉะนั้น
อืม
ค่ะ
ขนมไทยก็ดีอาหารไทยก็ดีเนี่ยคนไทยทำได้และเก็บได้1ปีโดยไม่ต้องแช่แข็ง
ครับ
ค่ะควร
นะนี่เป็น
ครับ
สนับสนุน
นวัตกรรมระหว่าง
อืม
ภาคเอกชนกับภาครัฐ
อันนี้เป็นเรื่องของขนมนะครับแต่
ค่ะให้ร่วมกัน
ครับผม
ว่าชีวิตของคุณดิศรเนี่ยจากที่เคยอู้ฟู่แล้วก็มาลำบากจนถึงวันนี้เนี่ยกลับมามีธุรกิจของตัวเองเนี่ยมีบทเรียนอะไรบ้างครับ
ค่ะ
ช่วงที่ผมล้มคืออายุ20กว่าอย่าล้มซ้ำสองเลยนะฮะเพราะตอนนี้มันก็
ค่ะ
จะ50อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นการล้มตรงนี้เนี่ยผมถือว่าผมก็เหนื่อยพอแล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมไม่อยากให้ประเทศไทยเหมือนกับในอดีตที่บอกว่าเป็น1ใน10ใน1ในเสือ10 ตัวของตอนนี้อาจจะเป็น11
ค่ะ
12ตัวนะฮะ
อืม
ของอาเซียนแล้วเรากำลังจะเปิดประเทศแล้วผมอยากจะให้เรา บทเรียนเนี่ยสอนให้เราได้รู้ว่าถ้าเราสามัคคี
อืม ค่ะ
แล้วก็เราช่วยกัน
อืม
ที่จะต่อยอดระหว่างประเทศไทยสู่ทั่วโลกได้เนี่ยนะฮะผมว่า อย่าให้เกิดบทเรียนนั้นเลย
ค่ะ
ช่วยกันเถอะครับเพื่อให้ผมสงสารประเทศมากกว่าสงสารบุคคล
อืม
อืม
แต่ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยเหลือได้ผมยินดีที่จะช่วยเหลือให้กับ SME ทุกท่านในการที่จะเดินทางไปด้วยกันครับผม
ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
ต้องสามัคคีกันนะคะไม่ให้เกิด
ต้องสามัคคีครับผม
เรื่องแบบอดีตที่ผ่านมา
ครับผมฮะ
อืมครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ดิศรมากๆนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ